สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำเมนู สาคูบัวลอยข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ สาคู บัวลอยข้าวโพดนะคะ อย่างแรกค่ะกะทิค่ะ น้ำเปล่านะคะ สาคูเม็ดใบเตยสีเขียวนะคะ สาคูสีขาวนะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว ใบเตย ข้าวโพดที่เราต้มสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างสาคูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตักน้ำใส่นะคะ แช่ค่ะ ล้างนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จ้วงน้ำนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำให้สะเด็ดน้ำนะคะ นี่ค่ะ สะเด็ดน้ำแล้วเราก็ใส่ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็ทำสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แช่ค่ะ ล้างให้แป้งออกหมดนะคะ นี่ค่ะ ล้างให้แป้งออกหมดเลยค่ะ แล้วเราค่อยมาปั้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปั้นเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็สาคูที่เราแช่น้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ เราให้สะเด็ดน้ำแล้ว เดี๋ยวเรามาปั้นเป็นลูกนะคะ บีบบีบนะคะ นี่ค่ะ เราก็บีบบีบนะคะ ให้กลมๆค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็วางไว้ค่ะ ค่ะ บีบนะคะ บีบแต่อย่าบีบเยอะนะคะ บีบแค่พอประมาณค่ะ ค่ะ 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 เราก็ปั้นนะคะ จนเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปั้นค่ะ นี่ค่ะ สีเขียวนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็รอก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปั้นสีขาวต่อนะคะ เรามาปั้นสีขาว ค่ะ เราปั้นสีขาวต่อนะคะ นี่ค่ะ กำค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กำกำนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็วางค่ะ กำค่ะ กำอย่ากำแรงเกินไปนะคะ ค่อยๆกำค่ะ กำแค่ว่าให้เป็นทรงกลมเฉยๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็วางค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปั้นจนเสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ สีขาวเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปั้นเสร็จแล้ว สีเขียวเราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มเลยนะคะ นี่ค่ะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ เพื่อเอาไว้โตะเม็ดสาคูนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำสาคูที่เราปั้นไว้ค่ะ ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆลงไปนะคะ ค่อยๆหยิบลงไปค่ะ ค่อยๆค่ะ ใส่ทีละสีนะคะ ค่ะ เราใส่ทีละสีนะคะ ใส่สีขาวลงก่อนค่ะ ไปต้มก่อนค่ะ ค่ะ เราก็รอนะคะ เห็นไหมคะ สาคูเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เราก็คนเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สาคูเริ่มลอยขึ้นมาแล้วค่ะ นี่สาคูก็ลอยขึ้นมาสุกแล้วนะคะ อันนี้น้ำเย็นนะคะ ที่เราเตรียมไว้แช่นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เม็ดสาคูสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลอยขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็ตักค่ะ ตักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราก็มาแช่น้ำเย็นค่ะ นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้ติดกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ทำสีเขียวต่อเลยค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สีเขียวค่ะ ต้มต่อไปเลยค่ะ บัวลอยสาคูเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็รอ แล้วก็คนค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ ก็ปล่อยค่ะ ปล่อยให้สาคู เม็ดสาคูลอยขึ้นมาก่อนนะคะ ก็คือสุกค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้สาคูเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ลอยตัวขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็รอสักพักนะคะ เราค่อยตักแช่น้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะ เรารอให้ เขาสุกอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เราค่อยเม็ดเริ่มใสแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ลองตักดูนะคะ นี่ค่ะ เม็ดใสแล้วค่ะ รออีกสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราตัก มาแช่นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราตักมาแช่น้ำเย็นเลยค่ะ นี่ค่ะ รวมกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สาคูบัวลอยแล้วค่ะ แช่น้ำเย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทินะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำหัวกะทินะคะ อย่างแรกค่ะ น้ำกะทินะคะ อย่างแรกตั้งหม้อค่ะ ใส่กะทิค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำเปล่า เราเทน้ำใส่ในนี้นะคะ เพื่อล้างกะทิที่อยู่ในแก้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็เปิด เปิดไฟค่ะ ปานกลางนะคะ ใส่ใบเตยค่ะ ลงไปค่ะ ใส่เกลือป่นค่ะ ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ คนค่ะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ เราค่อยใส่ ค่ะ คนค่ะ ค่อยๆคนนะคะ นะคะ เราคนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายก่อนก่อนนะคะ นี่ค่ะ คนก่อนค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ค่ะ คนไปค่ะ คนค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลจะไม่มีจับนะคะ นี่ค่ะ ยังละลายไม่หมดนะคะ เราก็คนค่ะ บี้บี้หน่อยนะคะ นะคะ คนค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่ข้าวโพดที่เรานึ่งต้มไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ คนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาสาคูมาใส่เลยนะคะ สาคูบัวลอยค่ะ ที่เราปั้นไว้นะคะ ค่ะ เรามาตักนะคะ นี่ค่ะ สาคูที่เราแช่น้ำเย็นไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาใส่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่หม้อกะทิเราเลยนะคะ นี่ค่ะ หม้อกะทิเรานะคะ ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ เราก็จะเอาใส่เลยค่ะ ตักใส่ค่ะ นี่ค่ะ สาคูบัวลอยเรานะคะ นี่ค่ะ เราตักใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ สาคูบัวลอยเราค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ต้มอีกสักนิดนะคะ เราค่อยปิดไฟนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สาคูบัวลอยเราค่ะ ค่ะ ค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ สาคูบัวลอยค่ะ หอมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็รอค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ คนค่ะ นะคะ สาคูบัวลอยค่ะ น่าทานไหมคะ ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สาคูบัวลอยข้าวโพดนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยเราเลยค่ะ นี่ค่ะ สาคูบัวลอยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สาคูบัวลอยเราค่ะ นี่ค่ะ สาคูบัวลอยข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ